โครงการสุขาดี
มีความสุข
ของโรงเรียนท่าก๊อพลับพลาพิทยา มีการดำเนินการตามเกณฑ์มาตรฐาน
ตามหลักห้าสอได้แก่
หนึ่ง สะอาด เราดูแลความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ ให้สะอาดและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ
Wow.
รวมทั้งสร้างความปลอดภัยให้นักเรียนโดยทำให้พื้นห้องน้ำแห้งอยู่ตลอดเวลา และมีกลิ่นหอมน่าใช้
อีกะเหมาะขนาด
Wow.
สอง สะดวก มีการซ่อมแซมบำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเสมอ
อีกะเหมาะขนาด
Wow.
สาม สบาย มีระบบไฟฟ้าส่องสว่าง มีน้ำประปาเพียงพอต่อการใช้งาน
อีกะเหมาะขนาด
Wow.
สี่ สุขาลักษณะ เราร่วมกันดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ ขอความร่วมมือให้นักเรียน ดูแลมาตรฐานให้คงอยู่เสมอ
อีกาเหมาะขนาด
Wow.
ห้า สวยงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้เรียบร้อย เกิดความประทับใจแก่นักเรียนผู้ใช้บริการ
อีกะเหมาะขนาด
Wow.
และทั้งหมดนี้คือสุขาดีมีความสุขของพวกเรา อีกะเหมาะขนาด